ฝูงใหญ่เลยนะ หมึก โอ้ โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้
เป็นเด็กที่ไหน
เด็กเรือเด็กเรือ นี่เด็กหาเหยื่อโดยเฉพาะเลยนะ
ทางเหยื่อสวย
โอ้มาแล้วฝูงหมึก เยอะอยู่ เยอะอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่ นี่หมึก เยอะแล้วเอา ป๊าบ ฟ้าบ
ก็ตายด้วยเหรอ
หมึกล้วนๆ โอ้เนี่ย
วิ่งใหญ่หมด
ปั๊บ ล้วนๆ เช้าวันที่2ครับ เกาะ ตราด
พ่อแม่ไม่สนุก มาเงียบ
ชมบรรยากาศสวยๆครับเกาะตราดครับ เช้าวันที่2วันนี้ครับเดี๋ยวมาดูกันว่า จะมีตัวใหญ่ไซส์ใหญ่ให้เล่นหรือเปล่า ติดตามชมครับ
แดดเดียวอย่างเงี้ย เสียวตลอด ป้า เมื่อกี้ เรียนเห็นไม่ใช่เดียว ทานมาออก
24ไม่ใช่เหรอเนี่ยพี่24อ่ะ อยู่เก๋า
เก๋า เก๋าเก๋าเก๋า เก๋าอีกแล้ว
ช้อนหนึ่งช้อนตะวิง
เก๋าใหญ่เก๋าใหญ่ครับ
ได้อยู่
อืม
ของใหญ่เจอของใหญ่ไหม
พันนี้ม้วน เอ็ม
มันปลามันไอ้นี่มาเฉยๆปลดเบ็ดแล้วก็อันนี้ก็ได้แล้วมั้ง
ข้างหน้า
เฮ้ยข้างบน
ข้างบน
ข้างบน ติดไกด์
ปลดเบ็ดดีกว่าปลดเบ็ดท้องดีกว่า
โอ้โหใส่หม้อนึ่งสบายเลยตัวนี้ ดีเลย
กินตัวใหญ่ด้วย
ไม่งั้นก็เลือกกินอย่างอื่น
อ๋ออยากปลาใส เอาใสด้วยกัน
ไอ้สากเฮ้ยอะไรวะ ไม่ใช่เว้ยไอ้โฉม
เออ โอ้โหมึงนี่ลากไปที3,000เลย
ไม่ใช่โฉมเว้ยใครวะ เอาปลาขึ้นก่อน โอ้โห
โอ้โห รู้เรื่อง
เปียเปีย
กดหมดเลยอ่ะ
ยับ
เปีย เป่า
แต่ของ เราไม่เท่าไหร่แล้วต่อของที่อื่น มันพาไปอ่ะ โอ้เรายังชิ่งยังสวยงามอยู่เลย
โอ้ยสวยนกเขาสวยนกเขา
มือสองอะ
แต่ว่าแรงอยู่นะ
เอ้า
เฮ้ยไอ้ซาก
สาก
สากอิซาบิกิอ่ะ
ไอ้
โอ้1 ใน 100เลยเนี่ย
เดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็นนะ
ตั้งหน้า
1 ใน 100เลยนะ
สบิกิแล้วอยู่ด้วย
อีกแล้ว มาอีกแล้ว
เดี๋ยวพี่ช้อนก่อนพี่ช้อนก่อนขึ้นแล้วไอ้เหี้ยแล้วมันอยู่ได้ไงวะไม่ขาดอ่ะ
ไม่โดน
เฮ้ยสากนี่สลิงสองทีก็เด้งนะ
มันติดสายเอ็นผมอะพี่
ติดสายเอ็นเนี่ย
เอาเข้าแล้วเข้าแล้ว เอ้ย
ติดผมตึงอยู่ผมตึงอยู่
ติดตาเบ็ด
พี่ช้อนเลย
ติดตาม
ผมตึงอยู่ไม่เป็นไรไม่ขาดหรอก
โอ้เจอผูกป๊อกมันนี่
ถ้าเป็นสลิงสองทีก็ขาดแล้วนะ
เฮ้ยสองทีนะ
เก็บก่อนกับพัน
นี่ตรงนี้มีผงลูกปลาเต็ม
สามดึงอ่ะ
นี่วะเนี่ยทาบิกิไปแหละ
นี่ลูกปลาเต็มเลยอ่ะ
สลิง ไปแล้วว่าแล้ว
อยู่วะ
เฮ้ยไม่ใช่
ไปด้วยสลัดใหญ่อุ้ยใส่สวยเลย
ไอ้กูดเหรอ
มานี่มานี่ สลัดใส่สวยเลย เดี๋ยวพี่ช้อนดีกว่า
อะไรอ่ะ
สลัดครับนี่
ช้อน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 
ใช้สายแจ่มสลัด
โอ้ยเฮ้ยยำหวานมาไงวะเนี่ย
ทำหาอยู่
โอ้สุดยอดเลยอ่ะ
เนี่ยแหละไอ้เหี้ยซื้อซาซื้อมิ
ยังอยู่หน้าเรือ
แล้วพี่จิ๋วผมไม่เป็นหวานเจี๊ยบขนาดนั้นอ่ะ
ไอ้ถ่ายนี่ให้หน่อย
มาแล้วครับ
โ
โอ้ช็อตนี้
ปลารวมครับพี่น้อง เช้านี้มีแต่ฝูงปลาสากแล้วก็ เก๋าตัวไม่โตเท่าไหร่ครับ มีแต่ปลาเล็กครับไม่มีปลาใหญ่เลยครับ แต่มาฝากติดตามคลิปต่อไปดิ คลิปหน้าๆต่อไปนะครับ ว่าผมจะพาพี่น้องไปทำอะไรต่อนะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเอลันเยลันเซราและพระธรรม สวัสดีครับพี่น้องครับ